สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามาชมอีกค่ะ นะดูค่ะ ดูเขาป้อนกันนะเห็นไหมคะ เนี่ย ตัวโตเท่าแม่ แม่กับลูกเท่ากัน ป้อนอาหารกันค่ะ โอ้ <laughs> แต่เจ้ากระรอกนู่น วิ่งไล่กัน เจ้ากาดำ นกเอี้ยงยังไม่เห็นเลยค่ะ นกเอี้ยงยังไม่มา เห็นแต่เจ้ากาดำ ป้อนอาหารกันค่ะ วันนี้ คุณยายพามาชมอีกค่ะ เสียงจักจั่นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม ดัง ลั่น เนี่ย คุณยายสังเกตนะ ดูเหมือนเขาไม่สบายนะตัวนี้ เจ้ากาดำตัวนี้นะคะ ดูเหมือนไม่สบาย แต่ตัวหนึ่งคอยป้อนอาหารแล้วก็หากินไปด้วย แต่ก็ต้องให้ป้อน สังเกตนานนะคะ คุณยายแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมกา ตัวใหญ่ๆเท่ากันทำไมต้องป้อนอาหารกัน ดูค่ะ อ๋อ กินอาหารไม่ค่อยได้ กินไม่ถนัด เนี่ย นั่น <laughs> โอ้ ไม่น่าเราก็ถึงป้อนอาหารกันไปด้วย ได้เปรียบนะคะตัวใหญ่ ได้เปรียบเพื่อนวันนี้นะคะ ตัวใหญ่ ทุกตัวต้องหลบ หลบให้เขา แต่กระรอกยังกลัวเลย เจ้ากระรอก <laughs> กินอย่างเดียวเลยเจ้ากระรอก เอา โอ้ยเจ้ากาดำ เจ้ากาดำ อ่ะแบ่งเขา แบ่งเขา เจ้ากระรอกแบ่งเขาด้วย โอ้ ตัวหนึ่งอิ่มแล้วค่ะวิ่งไปแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว กระรอกเจ้ากระรอกตัวหนึ่งอิ่มแล้วก็วิ่งไปแล้ว <laughs> ยังเหลือตัวนี้ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่กับเจ้ากระดำค่ะ ไปไป ปลอดภัยดีกินข้างบนนั่นแหละ ปลอดภัยดี มาแล้วค่ะนี่ เนี่ย ดูคู่นี้ค่ะเนี่ย ตัวเท่ากันป้อนอาหารกัน <laughs> งงคุณยายก็งงค่ะ เนี่ย ดูคู่นี้ค่ะ เนี่ยเจ้ากระรอกกับเจ้ากาดำเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย กินอาหารอยู่ใกล้ๆกันตลอดนะคะจะแบ่งปันกัน เนี่ยอย่านะ อย่านะเจ้ากาดำเจ้ากาดำ แบ่งปันกันนะ อืม อืม นั่นเลย เริ่มลงมาแล้วค่ะ เจ้ากระรอกน้อย <laughs> นะ เห็นไหมคะ อ้าวเจ้ากาดำไปไล่เขา ไปไล่เขาทำไม เสียงจักจั่นอีกแล้ววันนี้ ดังเม็ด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  เริ่มทยอยมาค่ะเจ้าท้องขาวก็มาแล้วท้องขาวนะ ถ้าท้องขาวมาแล้วก็ ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกตัวแล้ว เอ้าขึ้นไปทำไมอ่ะ โอ้กลัว กลัวเจ้ากาดำ เจ้าท้องขาวหางแดงเลยสู้ เนี่ยเห็นไหมเจ้ากาดำตามขึ้นไปแล้วค่ะ ตามท้องขาว นะ โอ้ติดคออีกแล้วเจ้ากระรอกกินเยอะไป นะเห็นไหมคะไต่ด้อมด้อม <laughs> นี่ค่ะท้องขาวก็ลงมาแล้ว <laughs> ท้องขาวลงมาแล้ว เขาจะมาทุกวันเขาจะลงมาทุกวันค่ะ แต่กล้องคุณยายก็จะส่ายทั้งโยนขนม เสียงรถฉีดน้ำนะคะฉีด หญ้ากับต้นไม้นี่ค่ะ เนี่ยเจ้าท้องขาวเจ้าท้องขาว ไม่สนนะ ไม่สนนะไม่งั้นไม่อิ่ม ถ้าวิ่งซนเลยไม่อิ่มนะ แน่แน่ <laughs> เจ้านกตัวนี้ก็กินเยอะ ไม่ปล่อยให้ตัวอื่นกินมั่ง กินอยู่นั่นแหละเจ้านกพิราบอ่ะ กินเยอะจริงๆ เลี้ยงนะเอาติดคอติดคอ ติดคอ งงเลยค่ะ งงเลย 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 นิ่งเลย ดูค่ะ เจ้าหางแดง เจ้าหางแดงก็น่ารักนะคะ กินทุกวัน มากินทุกวัน คงไม่ติดคอนะ คงไม่ติดคอนะเจ้าท้องขาว กินเยอะ มาใกล้ๆเลย มาใกล้ๆจะได้กินอิ่ม เพราะตัวอื่นเขาไม่กล้าเข้ามาใกล้คุณยายค่ะ เขาจะมาใกล้คุณยายทุกวัน แล้วพอเขาอิ่มเขาก็จะวิ่งกลับบ้านทันที เนี่ย เจ้าท้องขาวเนี่ย หาอาหารไม่เจอแล้ว คุณยายโยนให้โปรยให้ตั้งเยอะ ไปแล้ว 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 เอา <laughs> เจ้ากาดำ เจ้ากาดำร้องได้ยินไหมคะ ถ้าไม่ร้องเสียงแบบนั้นนะ แวบแวบแวบ นั่นนั่นนั่นป้อนอาหารกันอีกแล้วค่ะ แปลกมากนะ ที่เสียงดังแว่วแว่วแว่วเขาป้อนอาหารกันคุณยายไม่ทันอีกแล้ว ไม่ทันอีกแล้ว ไม่ทันอีกแล้วโน่นเห็นไหมคะ ถ้าอิ่ม ไปแบบไม่สั่งเราเลย <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วนู่น นู่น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 ต้นไม้ใหญ่นู่นค่ะ นะ อิ่มแล้ว คือเขาอิ่มแล้วเจ้าท้องขาว เจ้านกเอี้ยงไม่เอาลูกมา นั่นนั่นน่ะ ดูค่ะ เจ้ากระรอกตัวนั้นยังไม่อิ่มแต่ตัวอื่นอิ่มแล้วค่ะ ขึ้นไปบนต้นไม้หมดแล้ว ขึ้นหมดแล้ว ตัวนี้เล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ค่ะ กินนานแล้วแต่ก็ยังเล่นยังไม่ขึ้นไป โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน ภาพกระรอกภาพนกค่ะ ในสวนแบบธรรมชาติ ทุกตัววิ่ง วิ่งเล่นกัน กินอาหารกันค่ะ เนี่ย จะเป็นภาพแบบนี้คุณยายจะเก็บภาพแบบนี้ทุกวันค่ะ บรรยากาศในสวน เจ้ากระรอกลงมากินอาหารทั้งนกทั้งกา คงได้กินอิ่มแล้ว คุณยายก็จะย้ายไปโซนอื่น โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆจ้า โอเค บ๊ายบาย